ขึ้นแท่นเป็นหมอดู CEO ที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการทำงานเลยสักวันสำหรับดร.นรวชาพินิจโรคากร หรือที่รู้จักกันทางประเทศในนามหมอปลายพรายกระซิบ ล่าสุดเปิดไลน์ธุรกิจใหม่เปิดตัวผลิตภัณฑ์กาแฟลูกทุ่ง กาแฟของหมอปลาย พร้อมถือฤกษ์วันที่ 5 เดือน 5 คศ 2025 ทำพิธีไหว้พระราหู และเปิดตัวกาแฟพร้อมนำกาแฟมาปลุกเสกทำพิธีขอพลังจากพระราหูณวัดน้อมประชารังสรรค์อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 พฤษภานะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะคะ ในการที่ปายจะไหว้พระราหูด้วยนะคะ แล้วก็ขอเปิดตัวนะคะ กาแฟลูกทุ่งนะคะ ที่ปายตั้งใจทำนะคะ เพื่อที่จะให้คนสุขภาพไม่ดีนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าติดกาแฟมากๆเหมือนปายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานกาแฟได้โดยที่ไม่แสบท้องไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็เลยได้ถือโอกาสที่เป็นฤกษ์ดีในวันนี้นะคะ ที่จะทำพิธีแล้วก็เอากาแฟนะคะ ได้ถือว่า มาปลุกเสกมาทำพิธีขอพลังจากพระราหูนะคะ แล้วก็โชคดีมากๆเลยคือณเวลานี้นะคะ ยังไม่ถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ พระจันทร์ก็คืออยู่ข้างบน หัวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าท่านน่าจะให้พรคืนนี้นะคะ แล้วก็ไปได้ เตรียมนะคะ กาแฟนะคะ เพื่อมาทำบุญที่วัดน้อมนะคะ ของพระอาจารย์แจ้ด้วยค่ะก็กาแฟลูกทุ่งของมายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ 1 คือปายป่วย SLE นะคะ ปายไม่สามารถที่จะทานกาแฟดำได้ แล้วก็บางครั้งเนี่ย พวกน้ำตาลเทียมอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยพังไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ เรื่องของการที่ป้องกันสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะคะ ปายก็ใส่เข้ามาให้ทั้งหมดในตัวกาแฟลูกทุ่งที่สำคัญนะคะ มีไฟเบอร์ด้วยก็คือทานแล้วเนี่ยมันขับถ่ายดีแต่ไม่ปวดบิดนะคะ แล้วก็หนักกว่านั้น อันนี้คือปายแชร์เลยตัวปายเองนะคะ วันหนึ่งประมาณ 4-5 แก้วนะคะ แล้วก็ใจไม่สั่นนะคะ ถึงตอนเย็นก็ยังนอนได้ตามปกติ ส่วนใครที่ทำงานเยอะๆนะคะ ต้องการ energy เยอะๆอย่างปายอย่างเงี้ย ตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงเย็นก็โดบแต่กาแฟอย่างเดียวนะคะ ไม่ดีดนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอาการที่แบบว่ารู้สึกว่าเหมือน เจ็บหัวใจอะ อย่างที่ใครเคยเป็นนะคะ ก็กาแฟลูกทุ่งไปจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพ แล้วก็อยากทำงานแบบเข้มแข็งแข็งแรงเหมือนปายค่ะ ใช่ค่ะ ก็กาแฟลูกทุ่ง เพราะปายก็บ้านๆง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาทำอะไรบางทีใส่นมเยอะ หรือว่าต้องไปชงตีฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลี่ยนเนาะ ปายก็เลยทำตัวนี้มา แล้วก็ชื่อลูกทุ่งอะ ปายว่ามันง่ายๆ น่ารักสบายๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติก็คือกลมกล่อมค่ะ จะเป็น 3 in 1 นะคะ ไม่หวานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า คือแค่เทน้ำร้อนเข้าไปเนี่ย ได้กลิ่นแบบสบาย แล้วก็รู้สึกว่าได้ดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟที่จริงๆ แล้วเป็นกาแฟที่มีคุณภาพนะคะ สามารถชงได้ทั้งร้อนและเย็นค่ะ ก็ ใจอยากรับตัวแทนจำหน่าย แต่ยังไงก็ขอดูศักยภาพของตัวเองนิดนึงนะคะ แต่ว่าที่ทำก็คือแบบว่าทำด้วยใจรัก แล้วก็เป็นความฝันที่ฝันมาตั้งแต่ ก่อนศึกเนาะ เพราะว่า ไปที่ศรีลังกานะคะ กาแฟ ทรมานมาก แล้วก็อยากมีกาแฟของเราเนี่ยไปถวายพระนะคะ อยากเอากาแฟของเราเนี่ยไปให้ลูกค้าที่มาแย่งกาแฟไปกินเนี่ย <laughs> ได้กิน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกาแฟอร่อยอะ กาแฟไทยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป้าหมายคร่าวๆ ไม่ได้หวังเรื่องของตัวเลขหรือว่าหวังอะไรเยอะแยะขนาดนั้นค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เตรียมเพื่อเตรียมทำพิธีแล้วก็ปลุกเสกเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ กินแล้วปังไหมก็อย่างน้อยๆลูกทุ่งก็ต้องเสียงดีก่อนไหม <laughs> ไม่หรอกตั้งแต่ทำมาก็คือปลุกเสกขอพลังเซตเนี้ยบนรถคันนี้ก็จะเป็นเซตแรกที่ออกไปสำหรับทุกคนที่สั่งในช่วงนี้นะคะ มันจะต้องปังอยู่แล้วแหละเพราะเรา พระราหูเนาะชอบของดำเราเตรียมมาถวายท่านเสร็จแล้วเราก็เป็นลูกศิษย์ของเราเนี่ยค่ะ ได้กลับไปทานเนาะไปดื่มกัน จริงๆไปได้ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะคะ ก็คือบริษัทเซลเนเจอร์นะคะ อยู่ในแบรนด์ OS นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย พี่เล็กนะคะ เจ้าของน่ารักมากๆนะคะ ให้โอกาสไปได้คิดได้ทำได้วางแผน แล้วก็เลยได้เป็นโปรเจกต์ตรงนี้ออกมา ซึ่ง ปายใช้แรงความรัก แล้วก็ใช้สิ่งที่ปายมีกับสิ่งที่ปายอยากเนี่ยค่ะไปเสนอ ซึ่งทางพี่เล็กเองเนี่ยเมตตาปายก็เลยจัดการดูแลให้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ หรือว่ากำลังจะเข้าสู่ วงการติดกาแฟนะคะ มาลองกาแฟลูกทุ่งของปายนะคะ เชื่อเลยว่าทุกคนต้องติดใจ เพราะว่าปายตั้งใจทำที่สุด แล้วก็ปายก็ติดใจในรสชาติของกาแฟลูกทุ่งที่ปายทำมันกลมกล่อมมากๆ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ทักเข้ามาลองดูนะคะ ปัจจัยส่วนใหญ่นะคะที่ทำได้เนี่ยเราก็จะพยายามเอามาทำการกุศลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระทำบุญอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็ปัจจัยตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้บุญไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจนะคะ หมอปลาย พรายกระซิบนะคะ ย้ำต้องเป็นของแท้นะคะ หรือไม่ก็เซิร์ชคำว่ากาแฟลูกทุ่งได้เลยค่ะ